เป็นบรรยากาศขาย ต้นไม้ทั้งโครงสร้างแล้วก็ไม้ที่สร้างจบนะครับ ก็อยู่ที่หน้างานนะครับ อยู่ตรงทางเข้าในงานประกวด นะครับพ่อค้าที่นี่ก็ส่วนมากมาจากราชบุรีนะครับ แล้วก็ อาจพบเห็นได้ที่สวนจตุจักรนะครับ ถ้าพลาดจากที่นี่ก็ไปพบได้ที่สวนจตุจักรหรือ สนามหลวง2นะครับ คุณหน้าคุณตาเลยนะครับ ครับดีครับ ดีครับ อ้าวคนสวยผ่านเฟรมซะด้วย นี่กำนันโกะนะครับ ราชาตะโกเมืองไทย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอกินข้าวด้วยคน สวัสดีครับพี่ไปนั่งอะไรตรงนั้นน่ะ
คือทำโครงสร้างจากด้านในมาด้านนอก ทำด้านในมาด้านนอก คืออันนี้ผมก็ดูด้วยว่าต้นไหนโครงสร้างด้านในมีกิ่งเยอะด้านนอกมีกิ่งเยอะ ถ้ามีแต่ด้านนอกด้านในไม่มีกิ่งเนี่ยก็ติดลบ
คือจริงๆโดยหลักลักษณะของตะโกเนี่ยทุกคนจะรู้ถึงศักยภาพในการทิ้งกิ่งของมันอยู่แล้ว งั้นการที่มันมีกิ่ง
ตัวนี้เป็นไม้โชว์นะครับตะโกหนูเป็นไม้โชว์
ใครสงสัยไหม ทำไมมันเป็น
ต้นนี้เป็นไม้ประกวดนะครับ สวยงามมากนะครับตะโกต้นนี้ แสดงถึงความเก่าแก่นะครับ อันนี้เป็นไม้ขุดจากธรรมชาติแน่นอนนะครับ ต้องอายุเป็นร้อยปีแน่ๆนะครับต้นนี้ ครับ แล้วก็ เลี้ยงได้สวยงามมาก ต้นนี้เป็นการสร้างทรงวิปปิ้งนะฮะกิ่งย้อยลงมานะครับ และการจัด แสดงที่นี่นะครับ จะมีฉาก และ ไม้ล้อนะครับ
เทียนทะเล เทียนทะเลก็
จะคล้ายๆงานจัดประกวดของญี่ปุ่นนะฮะจะมีไม้ล้อมีหินเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับ
ต้นโมก
เป็น
เป็นไม้ผลักไม้
เขาเรียกคุซาโมโนะนะครับ
เป็นไม้
ดิสเพลย์นะครับ การจัดแสดง แล้วจะมี ไม้ไผ่วางเป็นขั้นตอนนะขั้นแต่ละ ต้นแต่ละต้นนะฮะ แล้วก็ แทบจะทุกอันนะฮะ ซึ่งทาง กองประกวดนะฮะเป็น ผู้จัด นะครับ เป็นพวกไม้ล้อมพวกนี้นะฮะ ต้นนี้ดูน่าสนใจนะครับ คือกระถางปั้นเองนะครับ แล้วก็ จัดองค์ประกอบ ครับ
สังเกตได้ในที่นี่จะมีกระถาง ไทยกระถางราชบุรีไทย ร้อยนะ ต้นไม้
อันนี้เป็น ความคิดสร้างสรรค์เลยนะครับ
เราควรจะเข้าใจผิดว่าเราพิจารณากระถางจากชีวภาพนะครับ แล้วก็เพียงแต่ว่าเราไม่เอา
เป็นป่ารักเดียวตะโกหนูนะครับ น่าจะเป็นต้นที่เสียบนะครับ เสียบนานแล้วนะครับ มองแทบไม่เห็น รอยต่อแล้วนะครับ
โอเคนะฮะก็ เราส่งคะแนนก่อนนะว่าถ้าใครได้เป็นคะแนนหนึ่งนะฮะส่วนว่าส่วนใครก็เป็น5 คะแนน
ท่านี้ดูเก่าแก่มากเลยนะครับ ต้นนี้เป็นตะโกเกาะหินนะครับ ซึ่งการทำตะโกเกาะหินเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึง เพราะระบบรากของตะโกจะ บอบบางนะครับ ต้นนี้ก็ใช้เวลาเกาะนานมากนะครับ ซึ่งธรรมชาติแล้วตะโกไม่ได้เป็นไม้ที่ จะทำมาเกาะหินได้ง่าย ๆนะครับ ชุดนี้จะเป็นไม้โชว์แล้วนะครับ โซนนี้เป็นไม้โชว์นะครับ แล้วผมมาเจอยูทูบเบอร์เมืองไทยเขาแล้วนะครับ ครูชัยยงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับเจอครูชัยยงพอดีเลย
อาจารย์ปองครับ ครับผมเชิญครับเชิญครับอาจารย์
นะครับ มาถ่ายทำคลิปเช่นกันนะครับ
ครับผม
ครับก็ติดตามได้ในช่องครูชัยยงนะครับ มีเรื่องบอนไซที่น่าสนใจให้ ติดตามเช่นกันนะครับ ชุดนี้จะเป็นไม้โชว์นะครับ โครงสร้างส่วนมากจะ เก่าแก่มากเลยนะครับ ที่ชุดนี้จะเป็นชุดที่ไม้เข้ารอบนะครับ ที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้วนะครับ แล้วทางชมรมเขาก็จะมี คนโหวตอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่จะมาคัดไม้ชุดนี้นะฮะ
เลือกกันได้ใช่ไหมดรตกลงกันแล้วใช่ไหมว่าคือเอาต้นนั้นนะฮะ
โอเคนะ
และจบเลยนะรอบนี้แล้วจบแล้วนะ
การตัดสินนะครับก็จะมีการคัดไม้เข้ารอบมาก่อนนะครับแล้วก็
หมายเลข 5
จะมี voter นะครับ ที่ทางคณะ ทำงานเลือกมานะครับ
หมายเลข 1
แล้วตอนนี้กำลังโหวตกันลงคะแนนนะครับเพื่อให้ได้ต้นที่เข้ารอบรับรางวัลนะครับ
หมายเลข 1หมายเลข5 5 1
ต่อไปสุดท้ายนะครับ เราจะได้สุดยอดตะโกปีนี้ในไซส์เล็กนะครับ 1สุดท้ายครับ
หมายเลข1ครับ
หมายเลข1ครับผม โอ้ยเหนื่อยเลยครับ
ท่านนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับเป็นรางวัลพิเศษ ที่ได้รับรางวัลนะครับโครงสร้างสวยมากนะครับต้นนี้ นี่นะครับ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ได้รับรางวัล ฟูชิมะไพรส์นะครับ จากเฮียตูนของชมรม สุพรรณบุรีบอนไซคลับนะครับและนี่น้องอัพ นะน้องอัพเป็น เทรนเนอร์นะครับเป็นผู้สร้างนะครับอันนี้เป็นเจ้าของอันนี้เป็น owner นะครับ นะฮะก็เป็นความภาคภูมิใจของสุพรรณบุรีอีก ต้นหนึ่งนะครับ มาข้างๆ อาจารย์ กองเชียร์โอเค ทำเสียงน่ารักเชียว
สวัสดีครับพี่หมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่อาจารย์ตั๊กนะครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับดร.ฉัตรพัฒน์เลิศวิริยะภากรครับผม
คือศึกชิงดำเนี่ยมีแนวความคิดมาอย่างไรครับ
ตอนแรกอย่างนี้พี่ปองคือผมมองเห็นเนี่ยไม้เนี่ยผมก็เดินทางไปทั่วโลกนะครับก็อยากจะดูว่าไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ ประเทศอื่นไม่มี
ครับ
มันก็มาเห็นว่าเฮ้ยตะโกเนี่ยที่อื่นหาไม่เจอ
ครับ
ในบรรดาที่เคยไปดูงานมาไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวัน ที่อินโดมาเลที่ สิงคโปร์อะไรพวกนี้ไม่มีเลยนั้นเราก็เฮ้ยมันเริ่มไปเป็นไม้ที่เป็นเอกลักษณ์แล้วมันก็เป็นไม้ที่อยู่ใน ก็เรียกอยู่ ในพื้นถิ่น เราอยากจะทำให้มันมีคุณค่ามากขึ้นนะเราก็เลยกำหนดว่ามันจะต้องเป็นยังไงทีนี้ก็มาคิดเฮ้ยต้นไม้มันดำเนาะครับเราก็เลยกำหนดว่าก็ชิงดำเลยครับแล้วกันแล้วก็ไปคิด
เป็นไอเดียของอาจารย์ตั๊กเองเลย
ใช่แล้วเริ่มต้นก็หาเพื่อนๆ
ว่า
หาปัญหาให้เพื่อนๆนั่นแหละ <laughs> ไปถกคิดกันต่อว่าเฮ้ยถ้าเราจะจัดศึกชิงดำเป็นไปได้ไหมประมาณนั้น
ขึ้นคิดมาอย่างนี้เอง
มาจากผม
นะครับ
เริ่มต้นว่าเอ๊ะจะจัดชิงดำจะตะโกอย่างเดียวเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับก็บวกกับว่าทางทีมงานอย่างเชนอย่างเงี้ยเชนเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะเก็บสะสม แล้วก็รู้คุณค่าของตะโกแล้วเขาก็รู้ว่าวิธีการเทคนิคการเลี้ยงเป็นยังไงมันก็พอดีกัน
ส่งเสริมไม้เมืองไทยให้ เป็นเอกลักษณ์ของเรา
ใช่แล้วก็ดึงมันมีให้สร้างมูลค่าสร้างคุณค่าให้มันมากขึ้นเพราะจริงๆญี่ปุ่นเขาก็มีสนดำสนแดงสนขาว
ครับ
เราอะอะไรอะ
ของเราก็คือตัวนี้แหละเพราะตะโกเนี่ยที่ผมไปดูก็ไม่มีที่ไหนสู้เมืองไทยโครงสร้าง
ถูกต้องใช่พี่
ที่เราเมืองไทย
ได้ถามผู้ที่อยู่ในวงการเล่นบอนไซมานานๆอย่างลุงมอดเนี้ยก็บอกเลยตรงว่าตะโกที่สวยจริงๆเนี่ยมาจากอีสานบ้านเราที่เดียวเลย
เพราะว่าแหล่งตะโกเกิดตะโกที่ในป่าด้วย
ใช่ครับ
ใต้ดินด้วย
ใต้ดินด้วย
นะครับหลายๆอย่าง
แล้วโครงสร้างบ้านเราผมจะบอกว่าสวยที่สุดอะตอนนี้ที่ได้ confirm นะ
ก็เลยเกิดศึกชิงดำขึ้นมา
ก็เลยเกิดสิ่งดำ
และในอนาคตครับทางชมรมมีนโยบายอะไรอย่างไรต่อไป
ก็อยากจะทำต่อนะอยากจะทำต่อและอยากขยายก็คุยกับทาง สมาคมแล้วคุยกับชมรมหลายๆชมรมว่าอยากจะทำตรงนี้ให้มันต่อไม่ได้สงวนสิทธินะอยากจะให้เอาไปทำต่อเพราะมันก็เป็นของไม้ของไทยทุกคนอยากจะให้ไปรวมกันว่าในใจของชมรมคือให้ทุกคนให้ทุกชมรมเนี่ยไปพัฒนาแล้วก็ไปประกวดกันนี้ก่อนแล้วเอาไม้ที่เด่นที่สุดนะสัก20ต้นของแต่ละชมรมหรือ10ต้นของแต่ละชมรมมารวมกัน แต่นั่นมันจะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่เลย
เมื่อกี้ผมคุยหลังไมค์อยู่นะครับว่าในอนาคตมีกิจกรรมอีกแต่ขออุบไว้ก่อนว่าเป็นอะไร
ใช่อุบไว้ก่อนใช่ใช่
แต่ เป็นสิ่งที่น่าสนใจเช่นกัน
อ่า
นะฮะเป็นสิ่งแปลกใหม่
อันนั้นอันด้วยแนวคิดแต่เป็นสิ่งใหม่แต่เดี๋ยวขอให้มันตกผลึก
ไปสรุปกันนะครับ
สรุปไปตกผลึกแล้วเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่ง
คือเป็นกิจกรรมของชมรมแน่นอนนะครับในอนาคต
แน่นอนแน่นอนแน่นอนในอนาคต
มีอีก
ครับผม
เดี๋ยวเราก็ติดตามกันนะครับว่าชมรมบอนไซไทยเนี่ย จะมีอะไรมานำเสนอกับเพื่อนๆ สมาชิกให้ติดตามกันอีกนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่
ขอบคุณมากเลยครับครับผม
นี่เป็นคุณเชนนครปฐมนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ คุณเชนครับ มีแนวนโยบายอย่างไรถึงมาจัด งานศึกชิงดำนี่ครับ
ศึกชิงดำใช่ไหมครับครับผมครับพี่ปองก็อย่างนี้คืองานศึกชิงดำเราจัดขึ้นมาเพื่อยกย่องเชิดชู
ครับ
คุณค่าต้นไม้เก่าแก่ต้นไม้โบราณของไทยเรานะฮะซึ่งคือต้นตะโกนะต้นตะโกเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยหรือจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นต้นไม้ที่อยู่ในใจอันดับต้นๆนะฮะแล้วก็หลายๆลังอยู่ในใจอันดับหนึ่งของผู้เล่นแต่ละที่แต่ละสวนกันนะฮะก็ แต่ว่าในการเลี้ยงในการทำเป็นบอนไซเนี่ย จะมีความสวย อยู่ระยะหนึ่งแล้วก็ความยั่งยืนก็จะไม่เกิดขึ้นในที่ผ่านมาก็จะเกิดปัญหาว่าต้นตะโกเนี่ยเลี้ยงไปแล้วก็จะเกิดการทรุดโทรมแห้งทิ้งกิ่งหรือทั้งกระทั่งตายไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นในไม้ที่รักไม้ที่เป็นไม้โบราณของไทยเราเนี่ย เกิดปัญหาในการปลูกเลี้ยงดูแลแล้วก็ทรุดโทรมไปนะครับก็ จนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ยังมีกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะฮะก็ ทางเรานะครับทางสวนฟูชิเมะแล้วก็เชนอะคาเดมี่ฮะคือเล็งเห็นคุณค่าของต้นไม้ไทยที่ควรที่จะได้ถูกรักษาแล้วก็ถูกเชิดชูส่งต่อไปในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นต่อไปนะครับเราก็มีชุดความรู้ชุดหนึ่งก็คือในการรักษาฟื้นฟูให้ต้นตะโกเนี่ยมีความสวยงามเราก็อยากจะเผยแพร่ทั้งเรื่องวิธีการดูแล แล้วก็เรื่องวิธีการ รักษาคุณค่าเชิดชูความสวยงามของบอนไซให้เกิดขึ้นนะครับจึงเป็นที่มาของศึกชิงดำครั้งนี้ครับ
แล้วในอนาคตครับมีแผนงานอย่างไรบ้างครับ
ครับในอนาคตก็คือเรามองภาพรวมกว้างๆนะครับเป็นไม้ของบอนไซไทยบ้านเราเนี่ยแหละ อยากจะยกระดับนะฮะของการประกวดต้นไม้จากการประกวดต้นไม้ธรรมดาธรรมดาเนี่ยเป็นการ เชิดชูงานศิลปะ นะครับ เราจะเห็นว่าองค์ประกอบในการที่เราจัดแสดงแต่ละต้นแต่ละต้นนี่อย่างต้นนี้ได้รางวัลฟูจิเมะไพรส์นะฮะ ก็จะมีการแสดงตัวตนของต้นไม้ใหญ่ในมุมของเขาแล้วก็จะมีต้นหญ้าต้นเล็กต้นน้อยที่อยู่รอบๆของต้นไม้ใหญ่เนี่ยนำมาแสดงร่วมกันเป็นการบอกเล่าเรื่องราวต้นไม้ใหญ่ นะครับ
คือการจัดวางครับก็มีองค์ประกอบนะครับ
ครับ
เหมือนกับที่ทางญี่ปุ่นจัดแสดงนะครับใกล้เคียงกันนะครับ
ครับผม ฮะ อ่าฮะครับประมาณนี้คือเรายกระดับ ต้นไม้ให้ดูมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นด้วยการบอกเล่าเรื่องราวของเขาด้วย
และเชื่อว่าในอนาคต
นะ
ทางชมรมบอนไซไทยก็จะมีกิจกรรมเช่นนี้อีก
ใช่ครับฮะ
แต่เป็นอะไรก็อุบไว้ก่อน
ก็ ครับก็ หลักๆอะฮะหลักๆก็คือเราก็จะเน้นบอนไซทุกชนิดที่อยู่ในบ้านเราหลากหลายชนิดเนี่ยนะฮะให้เขาได้แสดงคุณค่าของตัวเขาเองนะฮะก็เป็นงานประจำปีก็คือรวมไม้ทุกสายพันธุ์นะฮะ รวมไม้ทุกสายพันธุ์แต่ว่าอาจจะมีพิเศษนะครับอาจจะมีพิเศษในการจัดเป็นธีมที่ ไม้ ที่อาจจะถูกลืมไปแล้วอย่างเช่นกลุ่มหมากเล็กหมากน้อยอะไรลักษณะนี้ฮะเราอาจจะ ปลุกกระแสให้เกิดความนิยมกลับคืนมานะครับรักษาไม้โบราณเก่าๆของเราเนี่ยให้สวยงามแล้วก็เอามาถูกยกย่องเชิดชูในงานศิลปะลักษณะแบบนี้ก็เป็นได้ครับ
เป็นการ เชิดชูไม้ไทยๆของเราให้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจของชมรมบอนไซไทยนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนกิจกรรมต่างๆเนี่ยในอนาคต ผมว่าติดตามชมรมบอนไซไทยนะครับ น่าติดตามผลงานนะครับ แล้วก็การนำเสนอสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณเชนมากครับสวัสดีครับ
ครับผมยินดีครับพี่ปองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับนี่ก็คือประธานชมรมบอนไซไทยนะครับ
สวัสดีครับ ผมอมรินทร์ครับ ในนามของชมรมบอนไซไทย ก็มีความยินดีที่พวกเราจัดงานตะโก ประกวดเป็นศึกชิงดำซึ่งก็สำเร็จไปรุ่ร่วงได้ดีวันนี้ก็แจกรางวัลไปแล้วเรียบร้อยนะครับ งานเนี่ยเป็นที่ตอบรับของคนทั่วไปเยอะแยะเลยครับว่า อยากจะจัดครั้งหน้าอีกเพราะบางครั้งเนี่ยปีนี้เขาเตรียมตัวไม่ทันแต่ปีหน้าเขาจะ เอามาลุยกันใหม่นะครับขอให้
มีเสียงเรียกร้องแล้วยัง เพิ่งจบงานนะฮะมีเสียงเรียกร้องอยากให้มีอีก
ใช่ครับถูกต้องครับก็ขอให้ทุกท่านนะที่ ชื่นชอบในบอนไซเนี่ยเตรียมตัวไม้ตะโกกันขึ้นมานะครับเพราะเราพยายามจะให้ไม้ตะโกของเราเนี่ยเป็นไม้ประจำถิ่นเป็นไม้ของไทยซึ่งมันมีเอกลักษณ์ของมันเอง นะครับและมีสีดำลำต้นมีสีดำแล้วก็มีเกล็ดในตามอายุของมัน ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย พยายามสร้างผลงาน ตะโก ให้มัน ลือเรื่องไปถึงต่างประเทศ นะฮะอันนี้เป็น เราต้องการให้ไม้ของตะโกเนี่ยเป็นไม้ประจำถิ่นของไทย นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ก็อนาคตมีผลงานอีกนะครับของชมรมบอนไซไทย
มีครับมีครับเราจะสร้างคอนเทนต์คือครั้งนี้เราใช้
ครับ
ชื่อศึกชิงดำแต่คอนเทนต์ของครั้งหน้าเนี่ยเราจะอาจจะบอกว่าหยินหยางก็ได้ฮะคือขาวและดำฮะ
เดี๋ยวเราจะติดตามกันตอนต่อไป
ครับดีครับ
นะครับ
นะฮะ
ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่อ่ำมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณปองครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับนี่อาจารย์บุญนะครับเป็น master อยู่อเมริกานะครับแล้วก็เป็นคนไทยที่สร้างชื่อเสียงในต่างแดนนะครับ ก็ อยากถามอาจารย์นิดนึงครับสำหรับงานนี้ที่อาจารย์เห็นไม้เมืองไทยแล้ว อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
ตอนแรกนี่ ตอนที่เขา ออกความคิดเห็นว่าจะเอาตะโกอย่างเดียวเนี่ยผมก็ว่ามันก็จะลำบาก เพราะไม่เห็นว่าไม่รู้ว่าไม้จะมีพอไหม จะเอามาโชว์เพราะตะโกส่วนใหญ่ที่จะมีปัญหาอยู่ก็คือจะเลี้ยงกันลำบาก ไม้ทิ้งกิ่งเยอะไม้ตายเยอะ
เกรงว่าจะไม่มีไม้มาประกวดครับ
ใช่เกรงว่าจะไม้ไม่พอแต่ว่าพอหลังจากเริ่มงานแล้ว พี่น้องทั่วประเทศก็ส่งไม้มาช่วย ดีใจครับที่เห็
100 กว่าต้นนะครับ
นไม้หลากหลายใช่เห็นไม้มาเยอะ
แล้ว จากที่อาจารย์มาเมืองไทยนะครับคือผมสัมผัสอาจารย์มาหลายปีแล้วอาจารย์มาเมืองไทยหลายๆครั้งดูบอนไซที่ต่างๆมา
ฮะ
มองเห็นว่าวงการบอนไซเมืองไทยเป็นอย่างไรบ้างครับในช่วงนี้
คือวงพูดจริงๆนะอย่าโกรธกันนะพูดจริงๆว่าบอนไทยเมืองไทยเนี่ยยังมี
ครับ
สิ่งที่ต้องเรียนอย่างอีกเยอะ ฮะคือสิ่งแรกคือต้นไม้ความสมบูรณ์ของต้นไม้ แล้วครั้งที่สองคือการตัดแต่ง การตัดแต่งทำให้ไม้ทำรายละเอียดคือยังไม่ค่อยเป็นกันจริง
อ๋อยัง
ฮะ
ยังต้องพัฒนาอีกนะครับใน2จุดนี้ใช่ไหมครับ
ยังต้องพัฒนา ครับผม ครับ
ก็
แล้วก็การเรื่องกระถางด้วย
เรื่องกระถาง
เรื่องกระถาง
ให้เหมาะสม
ไม่จำเป็นต้องเป็นกระถางแพง
อ่าฮะ
แต่เป็นกระถางที่เหมาะสมกับต้น
อ่าฮะ
ขนาดเหมาะสมกับต้น
ครับ
ฮะ
อันนี้ก็เป็นทิศทางที่อาจารย์คนเมืองไทยควรพัฒนานะครับ
ฮะ ฮะผมจะพยายามเน้น
นะครับ
ก็แชร์กันไปความรู้
ส่วน นะครับ
ที่ผมเรียนมา
ก็ อ๋อฮะ
ฮะ
สำหรับอาจารย์บุญนี่จะมาเมืองไทยบ่อยนะครับแล้วก็
มาปกติก็มาปีละครั้งเพราะมาเยี่ยมแม่
อ๋อมาเยี่ยมแม่เมืองไทยนะครับ
แล้วก็ มานี่ไม่ได้คิดอะไรมาก็มาช่วยแบ่งปันความรู้กัน นะฮะ
นะครับก็ติดตาม Facebook ของอาจารย์บุญได้นะครับ
นะฮะ
ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะครับ
ใช่
Facebook ของอาจารย์บุญนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาใดๆที่เป็นคนไทย ยินดีตอบคำถามยินดีช่วยเหลือ
ติดต่อได้ครับยิน ดีช่วยเหลือผมมีเวลาก็จะช่วยเหลือ
นะครับ
บางทีถ้างานผมเยอะก็ช้าหน่อย
แต่ยินดีสำหรับคนไทยแล้วอาจารย์บุญก็เต็มที่จริงๆนะครับ
นะฮะ ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมเอาเงินแล้วกันนะ
อ่ะขออนุญาตกล้องนี้นะครับ คุณหมอชิดเข้ามานิดนึงครับ จะได้รู้หนึ่งสองสาม รูปครับ พวงมาลีครับผม
ครับผม
หนึ่งสองสาม ขอรูปครับ เรียบร้อยครับ
อย่าเพิ่งไปครับเดี๋ยว
ซ้ายมีเก้าครับ โอเค หนึ่งสองสาม รูปครับ